สวัสดีค่ะ วันนี้ จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูคลายร้อนนะคะ เป็น เมนู ปังเย็นปีโป้นมสดนะคะ มาทำด้วยกันเลยค่ะ มีน้ำแข็งนะจ๊ะ เป็นส่วนประกอบที่สำคัญนะจ๊ะสำหรับ ไว้ปั่นนะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ น้ำแข็งลงไป เสร็จแล้วก็ น้ำเชื่อมนิดนึงนะคะ เรามีน้ำเชื่อมสำเร็จรูปนะคะ นมสดนะคะ แล้วก็ทำการปั่นเลยจ้ะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะใส่ปีโป้นะจ๊ะเพื่อนๆ เราใส่ปีโป้ลงไปเลย เราจะปั่นให้เป็น smooth นะคะ แล้วก็ใส่ปีโป้ลงไปนะคะ สัก5ชิ้นนะคะ ค่ะใส่ลงไปเลยนะคะ 3 4 5อีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะคะ โอเค นี่ค่ะ แล้วเราก็จะปั่นอีกกึกเดียวนะจ๊ะ ไม่ต้องปั่นเยอะ เดี๋ยวปีโป้จะละเอียดนะจ๊ะเพื่อน นี่แค่นี้พอ เห็นไหมคะ โอเค มาจัดใส่ถ้วยกันเลยจ้า เราจะรอง ก้นถ้วยนี้ด้วยขนมปังนะจ๊ะเพื่อนๆนี่นะจ๊ะ เราก็จะ ฉีกเลยนะคะเพื่อนใช้มีดก็ได้นะคะแต่เราใช้มืออย่างนี้ก็ได้นะคะทำทานเอง นี่จ้ะให้เขา ลองก้นถ้วยนะจ๊ะ นี่จ้ะเพื่อนใส่ไปเลยจ้า2แผ่นนะจ๊ะ โอเค จากนั้นเราก็ เท นมปั่นของเรา ลงไปเลยค่ะเพื่อนเทลงไปเลยค่ะ นี่เขาก็จะมี ปีโป้อยู่ด้วยนะคะน่ารับประทานมากเลยนะ อันนี้ก็จะ ใส่ท็อปปิ้งนะจ๊ะ นี่จ้ะ แต่งท็อปปิ้งด้วยมะม่วงนะจ๊ะเพื่อนๆง่ายๆนะจ๊ะ นี่จ้า แต่งได้ตามที่เราชอบเลยนะคะเป็นผลไม้หรือเป็นพวกช็อกโกแลตอะไรได้หมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะราดด้วยนมนะคะเพื่อน นมสด นมข้นหวานนะจ๊ะนมข้นหวานค่ะเพื่อน ไม่ชอบนมข้นหวานก็จะเป็นน้ำผึ้งก็ได้นะจ๊ะ โอ้เข้มข้นหวานมัน เราก็จะแต่งหน้าด้วย ปีโป้อีกสักนิดนึง นี่นะคะ ให้ดูน่ากินนะคะเพื่อนๆ นี่ก็คือ ปังเย็นนะคะ ปังเย็น นี่จ้า เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆเป็นไงคะ นี่ค่ะปังเย็น ปีโป้นมสดนะคะ ง่ายๆคลายร้อนวันนี้นะคะทานด้วยกันเลยจ้า เสร็จแล้วเราก็จะมาชิมด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหเพื่อนดูสิ เห็นไหม เย็นเย็นชื่นใจเลยนะคะ อร่อยหวานชื่นใจมากเลย อร่อยหวานชื่นใจมากเลยนะจ๊ะทุกคน นี่เพื่อนๆมา หวานหอมอร่อยนะจ๊ะมีกลิ่นของปีโป้เนาะ นี่ทำทาน ถ้วยใหญ่ได้หลายคนนะคะ เพื่อนดูใกล้ๆนะ นี่ค่ะ เย็นๆชื่นใจ หอมหวานอร่อยนะจ๊ะ นี่น้ำแข็งเราปั่นจนเป็นสมูทนะจ๊ะ ใส่กับนมข้นนมสดเนาะ อร่อยมาก อร่อยจริงๆนะคะ เด็กๆกินไหมคะ โอเคค่ะเพื่อนๆลาไปก่อนนะคะ ลองทำดูค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้ ได้ปังเย็นสักถ้วย ช่วยคลายร้อนได้เยอะเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ค่ะ